คือสมัยนี้นะจริงๆเอาเอาจริงปะคือทำทุกคนทำทุกคน
ไม่แล้ว แล้วทำไมต้องบอกว่าไม่ทำอ่ะ
ก็เขาก็ต้องสร้างภาพอยู่แล้วอ่ะพี่เนตร
เออ นี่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 โอ้ดูนี่นี่นี่
โอ้ย
ไปเดินห้างใส่หมวกเพื่อ
ใส่ฮูดเพื่อ เป็นอะไรอ่ะกลัวเขาไม่รู้
โอ้ยกลัวไม่รู้ โอ้
เอออะไรอย่างนี้นี่ตลอด
ย เยอะเยอะแต่ละคน
อ้าว
อะดู
ปากปากฉัน
สามร้อยเมตรโอ้โหแดงได้อีกคุณน้อง
ยิ้มหน้ามาก
โอ้ทำไมอ่ะ
เป็นมากเลยอ่ะเป็นอะไรมากปะคะ
เน่ครับ
กลัวกลัวกล้องไม่เห็นนะดีเนี่ย
เออ
เน่ขอน้ำกิน
ทำไมไม่เข้าใจกับ
อะไรอ่ะ
หน่อย
โอ้ยเออนี่ไม่สวยเลย
เฮีย
อะไร
อ่ะ
หยิบน้ำให้หน่อยดิ
โหหน้าเมือกมากเลยอ่ะ
เน่
นี่
อะไร
ตู้เย็นอยู่นู่นค่ะไปหยิบเอาเอง
เออเดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วและนี่ไม่คู่ควรคนนี้คู่ควรค่ะกับใครกับใช
สามีกลับมาเหนื่อยๆน้องชายกลับมาเหนื่อยๆแฟนกลับ่มาเหนื่อยๆเฮ้ย
ได้อะไรอย่างนี้
นะ
ใช่
เอ้ยพออ่านอยู่นั่นแหละไอ้หนังสือก็สิบเนี่ย
เออ อ่านทำไมอ่านทำไมไร้สาระไร้สา
โอ๊ย
อะไร
ระ
อยากรู้นักหรือไงเรื่องชาวบ้านเนี่ย
เออคู่รักสมัยนี้เดี๋ยวก็เลิกอ่านไปแป๊บๆเดี๋ยวก็เลิกแล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยจะอ่านทำไมมันไม่มี
เออ
ก็ต้องรู้เรื่องเวลา
ประโยชน์เลย
เออ
เขาเมากันตามร้านทำผมจะได้รู้เรื่องคนกับเขา
ไม่ต้องอ่านก็มีทีวงทีวีข่าวบันเทิงก็มีตั้งเยอะแยะไปนี่ก็อ่านอัปเดตชีวิตคนอื่นเขาทำไมอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลย
เอ อ ใช่
มัน
ดูเนี่ยโอ้
เออ
ได้อะไรไหม
โหแต่งตัวเสื้อผ้าทำไมต้องแมทกันแบบเวอร์มากเลยคู่นี้อะไรเงี้ย
มัน มันได้อะไรแค่ไหนฮะ
ฮะเราจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมเราจะได้มีอย่างเขาไหม
อ่ะไม่ได้อ่านที่จะเป็นแฟน
ฮะ
เออ
ของเขานี่ก็อ่านเอารู้เรื่องว่าเอ๊ะคนนี้เป็นยังไงบางทีก็ดูการแต่งตรูงแต่งตัวอะไรอาจจะได้อัปเดตบ้างไม่ได้หรือไง
ก็ด ใช่ เออบางอย่างเราก็ทำตามบางอย่างก็
ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
ไอตัวดีเลยไอแฟชั่นการแต่งตัวเนี่ยใช่ไหม
ไม่ทำ
อ่าใช่ไอ้หนังสือแฟชั่นเนี่ยซื้อมาทุกเดือน
พี่ อืม
แล้วก็ดูเฮ้ยต้มหูราคาเท่าไหร่กระเป๋าราคาเท่าไหร่
แพงแพงทั้งนั้น
อืมแล้วไงดูซื้อหนังสือเสร็จปุ๊บหนังสือก็แพงแล้ว
บ่น บ่น
ซื้อของตามแพงกว่านั้นอีก
ใช่
หรือว่าจะน่าให้นั่งใส่เสื้อคอกระเช้าอยู่บ้าน
เออ
ฮะ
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 ชอบไหม
ไม่แต่งตัวก็บ่นพวกผู้ชายนี่เหมือนในหนังสือได้เลยนะ
เหมือนเลย
ไม่แต่งตัวก็บ่นพอ
แต่งก็ด่า
บ่นอ่ะ
บ่นสิ้น
ช่วยดู
ตลอด
เปลืองเส้นเปลือง
ช่วยดู ช่วยดูหนังหน้าด้วยว่าเหมือนเขาหรือเปล่า
เหมือนสวยกว่า
ใส่แล้วมันจะเหมือนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะแน่นมาก
หรือเปล่าฮะ
อ่าอ่า
และไอ้ที่บ่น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 กันเนี่ยน้องธง
ฮะ
ไอ้หนังสือการ์ตูนการ์ตูนที่คุณน้องซื้อมาเนี่ย
อืมอืมได้อะไรมั่ง
ฮะได้อะไร
เอ้ามันก็ได้ความสุขไงเราก็ได้จินตนาการ
ฮะ เนี่ยเนี่ย
จินตนาการเพอ
เรา
ดู
เจอร์โอ้โห
ก็ได้
เกมเกิมเนี่ยโอ้โห
การ์ตูน เลือดสาดใช่ความจริงไหม
เกมมันไม่เนี่ยเกมมันภาษาอังกฤษฝึกภาษาอังกฤษ
เออถูกต้อง
น้องฝึกภาษาอังกฤษ
แล้วทุกวันนี้พูดได้ยัง
ใช่
เออ
ยัง
นี่
อ่ะ
ชอบพูดด้วยอ่ะไม่รู้เรื่องอีก
อ่าไม่รู้เรื่องอีกเออ
This is a book. This is a book.
ก็ได้แค่เนี้ย
แปลว่าอะไร
มันคือปากกาไง
นั่นไง
นั่นไงอ่าเนี่ยมันก็
เออ
โอ้ก็อยู่แค่เนี้ย
อยู่แค่เนี้ย
Sorcerer Sorcerer
อะไร
แปลว่าผู้ใช้เวทมนต์
เอาเป็นว่านะอ่านการ์ตูนการ์ตูนอะไรพวกนี้นะไร้สาระอ่านพวกนี้
โอ้ย
โอ้โห
ถูก
นะ
รู้ได้ไงมันมันคนละอย่างกัน
เออ มันใช่มันไม่ใช่ความจริงเลยธง
มันไม่ได้ดูการวาดรูปลายเส้นของเขา
แล้ววาดได้ไหม
เออ
มันก็ฝึกไงมันค่อยๆฝึกไง
มั่ว
แล้วฝึกได้หรือยัง
ธงเขียนหนังสือไม่เป็นเลย
ฮะ
โอ้โห
จะบ้าเหรอไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนเออ
อันนี้ไม่ใช่แค่นั้นอันนี้หนังสือการ์ตูน
อะไรอีก
อ่า
คุณผู้ชายคนนี้หนังสือแต่งรถ
นี่นี่นี่
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่มีเป็นกองพะเนินเท่านี้
รวยรวย
ทำไมหนังสือแต่งรถมันไม่ดียังไง
เออไม่ดียังไง
อ่ะ
ซื้อมาแล้วแต่งได้ไหม
ซื้อมาใช่มีปัญญาซื้อรถก่อนไหมไม่แล้วคันเดิมเอาไปทำอะไรเอาไปซื้อไอ้อะไรมิเตอร์วัดอันสามสี่อันติดเข้าไปไฟสีฟ้าติดเข้าไป
เราต้องรู้
ตกปลาหมึกไหม
รู้อะไรอ่ะ
อุณหภูมินี่นี่อุณหภู ของนี่เวลาประเทศอเมริกานี่เวลารัสเซียเราต้องรู้เวลาเรา
เออ ใช่
นี่นึก
ขับรถเราต้องบอก
จะรู้ไปทำไม
ว่าอยู่นี่นี่นี่นึกว่าอยู่ในหนัง Too Fast Too Furious เลย
เออ
ที่เขาติดในตรงในสตันโอ้โห เห็นมีตรงมิเตอร์เนี่ยปืดปืดปืดแหมขี่ไปก็อืมแค่เนี้ยได้แค่เนี้ย
อืม แล้วก็ตะแคงขึ้นเนินตะแคงขึ้นเนิน
รถไม่แรงรถรถสวย รถสวย
อืม
แล้วสุด
ถามก่อนไหม
ตอนตะแคงขึ้นเนินอ่ะคนมองไหม
มองว่าบ้าไง
คนก็ต้องสมเพช
เออว่าโหลด
เข้าใจไหม
เอาเถอะเอาเถอะยังไงมันก็เป็นความสุขแต่นั่นอะไรคู่สร้างคู่
ทำไมเออ อ่ะ
นี่คือความ
นี่คือความ
อา
จริง
สุขนี่คือความ
ความจริง
และหนังสือละครเนี่ยอ่านไปทำไม
สุข
ทำไม
ก็เห็นดูอยู่แล้วก็ไปรู้เรื่องอยู่แล้วแล้วไปดูอีกทำไมฮะ
นี่การ์ตูนนี่เหมือนนิยายถูกไหมคะ
ไม่มีประโยชน์
ทองทองฟังพี่
อ่า
ทองฟังพี่
เปลืองสิ้นเปลือง
ทองฟังพี่ ดูทีวีกับในหนังสือเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเรารู้ก่อนแต่ว่าพอเราดูจริงๆเอ้าเล่นไม่เหมือนเดิม
มันไม่เหมือนกันอืม เอ้า ใช่ป่ะเซอร์ไพรส์โอ้โหสนุก
เออก็หนุกสะพายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็จะอ่านก็อ่านแล้วก็จะดูก็ดูไปสิแล้วจะมาอ่านด้วยดูด้วยทำไม
อะ
คือคือทำหลายๆอย่างพร้อมกันมันไม่ใช่
เออ
อ้าวแล้วไปทำบนหัวพี่นุหรือไงคะ
มันเหมือนกับแบบ
ฮะ
เอาตาม
อ่ะ
แล้วนี่ไปอ่านบนหัวไปอ่านบนหัวช่อนึงไงฮ
เอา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 
เออ
ะ
อ่ะแล้วธงไอ้จินตนาการของแกเนี่ย
แล้วแกมาหาเรื่องกันก่อนทำไมสองคนเนี้ย
ฮะ ไม่ได้หาเรื่องแค่หิวน้ำแค่
อ่ะแล้วนี่ซื้ออะไรมาคะซื้ออะไรนี่หนังสือการ์ตูนเยอะแยะแล้วคนนี้ซื้ออะไรมาคะนี่นี่
ฮะ เอ้าแล้วมาทิ้งทำไมอ่ะ
ไอไอเดี๋ยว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 
นานเออ
อันนี้หนังสือปกติทั่วไป
อ่ะก็ซื้อหนังสือปกติทั่วไปฉัน
คอมเมนต์เฉย
นี่
ใช่แล้วจะมาจะรื้อทำไมเนี่ยจะรื้อทำไม
นั่นไง มันอะไรนี่ขอดูหน่อย
ๆอันนี้ไม่ได้อัน
อ่าได้ไงได้ไง
อ๋อ
ซ็อกเกอร์ไง
นี่นี่
เออผู้ชาย
มันต่าง
นี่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 
ปกติ
มันต่างกันตรงไหนเนี่ยกับอันเนี้ยที่อ่านก่อนเนี่ย
อ่าใช่เนี่ยดูเขาอ๋อ ซื้อมานี่หรือแกประกอบเดี๋ยวนี้ประกอบอาชีพเล่นการพนันเหรอฮะ
ตัวแล้ว
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ดูอ่านมาเดี๋ยว
แม่ฉันบอกแล้วนะว่าไม่ชอบคนเล่นการพนัน
หยิบมา
เห็นไหม
ผีฝังอีกสี่
อืม
อ่ะ
รูนสองเข้านิ่ม
อืม
อะไรอ่ะพี่เทพ
ราชันหนึ่งหนึ่งล่วง
เออ
อ่านรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
เออนี่เขามาอ่านทายกันดูเขามาเข้าใจเขาเออมันคืออะไรใช่
เออ ว่าตีความว่ายังไง
อะไรอ่ะ
นุเขียนหนังสือนุต้องส่งลายแบบต่างๆนานาหนูต้องนุต้องใช้อะไรที่มันเป็นแบบสับแสงที่มัน
อืม
คือต้องตีความ
ใช่
เหมือนเป็นคำ
เข็น
เออ
ศัพท์เฉพาะของเขา
ตอเคยไหมเคยเห็นเข็นตอไหม
นั่นแปลว่าอะไร
เออ
อ่ะ
เข็นตอเข็นตอ
ตอแปลว่าอะไร
ได้แกยังไม่รู้
แปลว่าอะไร
ฮะ
เลยแกยัง
อาจจะเป็น
พี่โทยังไม่รู้
ไม่รู้เลย
ตอเรสตอเรสตอเรสที่เป็นนักฟุตบอลนัก
เลย ตอนเล่นอะไร
ใช่
ฟุตบอลไงที่ตอเรส
แล้วเข็น
ใช่
เออ
ทำไมเข็นตอนแล้วทำไม
มั่วแล้วอีนี่
เข็นตอเรสก็เหมือนแบบฝึกฝน
ห้อง
เออไม่รู้
ต่อ
เข็น
เรื่องเออ
เข็นตอเจิดฉะลี
อะไรอ่ะ
เออ
ภาษาคนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยซื้อเนี่ยภาษาไทยวิบัติแล้วซื้ออะไรมาอีกเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะโอ้โหหลายเล่มเนี่ยฮะ
โอ๊ย อ่าแล้วนี่มีอะไรอีกเนี่ย
อาคิว
อะไรกันกันนักหนาเนี่ย
ลิเอล่า อะไรวะเนี่ย
ใจฝ่อแกรนชีจะอะ
นี่
โอ้ยพี่นุ
นี่
วางเลยดีกว่า
อืม
พี่เนต
โอ้โห
เนี่ยซื้อมาทำไม
อ้าว
ฮะ
สามคน นี่ปกติเนี่ยเราถ้าเป็นซื้อหนังสือแล้วมันจะเจอนี่ต้องซื้อวัวตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยถึงจะได้เนี่ย สาม
อะไรซื้อวัว
เดี๋ยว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 
พูดไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหม ซื้อมาทำไม
เดี๋ยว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 
ฉันให้โอกาสแกตอบสิบวิ
ซื้อมา
หนึ่ง
เดี๋ยวปาใส่กันเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาฟังก่อนฟังก่อนอย่าเพิ่งดึงถ้าดึงก็จะพูดไม่รู้เรื่องฟังก่อน อ้าวหยิบหยิบมา
อะไร
ไหนไหนไหนหนังสืออะไรขอดูหน่อย
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
เดี๋ยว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  อ่ะ
ไม่ต้องเลยเป็นเด็กเป็นเล็ก
เห็นไหมโค้ง นี่
ทำไม
ส่วนโค้งส่วนเว้าซื้อมาให้เลยดูเป็นตัวอย่างเวลาจะออกกำลังกายผู้หญิงก็ต้องออกกำลังกายให้ถูกส่วน
แล้ว
ใช่ถูกต้อง
นี่นี่คือหุ่นที่ดี
นี่
อืม
โอเคว่าฉันหุ่นไม่ดี
อ่ะ
อ๋อว่าน้องหุ่นไม่ดีด้วย อ๋อ
หุ่นดี แต่ยังไม่ถึงขั้นถ่ายหนังสือ
โอเค ฉันยังไม่ถึงขั้นถ่ายหนังสือใช่ไหม
เดี๋ยวหยิบหมอนทำไม หยิบหมอน
ยังไม่ถึงขั้นถ่ายหนังสือใช่ไหม
ถึงถ่ายทำไม
โอ้โหย
ยังไม่ถึงขั้นถ่ายหนังสือใช่ไหม
ทำไมเรา
เอาไหมแบบนี้เอาไหม
ไม่ไม่เกี่ยวไงไม่ได้ดูไม่ได้ซื้อ
เอาไหม ดูไหมไหม ดูไหม
ไม่ได้ซื้อ
แกอยาก อยากโค้งอยากเว้าใช่ไหม
ไม่ได้อยาก
มานี่
อะไรเงี้ย
อยาก
มานี่เลย
เขาไม่เกี่ยวนี่เขาไม่ได้ซื้อด้วยเขาซื้อเกมเขาซื้อการ์ตูนของเขา
ให้เว้า ทำไม
มันเกี่ยวอะไรด้วยเล่า
ไม่ต้องหลบเลยธงมานี่ไม่ต้องเลย
ไม่ได้หลบเลย อย่ามาเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
ช่วย อะไร
โคมไฟ
KuRakChakSork ของเธอ